สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ เอ ไอ Talk อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนะครับ บก.แก๊ปนะครับ แล้วก็อยู่กับอาจารย์ธนนท์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ ของเรานะครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่แก๊ป
ครับผมว่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องของ Google Bard เอ ไอ นะครับ ก็มีการอัปเดตล่าสุดแล้วนะ เรียกว่าเป็นการแข่งขันที่พยายามจะมาแข่งกับทาง chatgpt เนี่ยของทางฝั่ง Microsoft นะ มีการอัปเดตค่อนข้างถี่เลยทีเดียวนะครับ Google Bard ในในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ รู้สึกว่าการอัปเดตล่าสุดเนี่ยน่าจะเป็นการอัปเดตที่มีอ่านัยสำคัญพอสมควรเลยนะ มีฟีเจอร์ที่เรียกว่าเป็นทีเด็ดอยู่อยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวครับ
อืม
เดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังดีกว่านะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเบื้องต้นมันจะมีอยู่สักประมาณสักสองสองสามส่วนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอแล้วก็อาจจะทำไปให้ดูด้วยเลยนะครับ
ครับ ครับอืม
อันนี้เห็นแล้วนะครับ ก็ปกติเราก็เข้า Google Bard นะครับ ก็อาจจะ search Google ก็ได้ แล้วก็พิมพ์ว่า Bard นะครับ หรือ Google Bard ก็ได้ ก็จะมาหน้าหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เขาเพิ่มมาครับ ก็คือตรงนี้ครับ ทางขวาบนครับพี่แก๊ปก็คือจะมีคำว่า extension นะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนิดนึงนะครับ คือต้องบอกก่อนนะว่าก่อนหน้านี้ Google Bard เขาอาจจะยังไม่ได้มีการเชื่อมกับ extension นะครับ คือถ้าถ้าเราเปรียบเทียบกับเหมือน chatgpt ใช่ไหมครับ chatgpt จะมี plugin ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เหมือนเป็น plugin นั่นแหละของทาง Google Bard นะครับ ซึ่งเราเรามาดูนะครับ ในเบื้องต้นตอนนี้มีอยู่ ห้า อันครับพี่แก๊ปซึ่งซึ่ง ห้า อันนี้จริงๆแล้วผมว่ามันครอบคลุมแบบทุกๆ Product ของทางตัว
ครับ
Google อะครับ งั้นเดี๋ยวเราอาจจะมาลองเล่นนะครับ คือถ้าดูเร็วๆนะมี ห้า ตัวนี้มีอะไรบ้างก็คือมี Google Flight ครับ ก็คือเกี่ยวกับแบบ
ครับ
ดูข้อมูลการบินนะครับสมมุติว่าเราอยากจะไปเที่ยวไหนอันนี้เอ้ยเราอยากจะจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเรามีข้อมูลที่สามารถดึงข้อมูลมาได้เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ
อืม
อันนี้ดีมากเลยนะครับ
ครับ ครับ
การจองที่พักนะครับ โรงแรมอะครับ เออเราสามารถดูข้อมูลมันเป็นการ
ครับ
search ข้อมูลนะครับ โรงแรมต่างๆมาได้นะครับ ก็คือ Google Hotel แล้วก็มี Google Map นะครับ ซึ่ง Google เนี่ยเก่งเรื่อง Map มากใช่ไหมครับ งั้นเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ
อือฮึ
Google Map ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีตัว
อืม
Google Workspace ตัวนี้ก็เจ๋งมากครับ ก็คือว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับพวก Gmail พวก Drive พวก Doc ต่างๆครับของทาง Google ครับได้เลยนะครับ
อือฮึ
โดยการผ่านทางการแชท แล้วสุดท้ายแล้วก็คือตัวเด่นของเขาอีกอันหนึ่งก็คือตัวเอ่อ Youtube ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะ
อืม
search ข้อมูลหรือเอาข้อมูลจาก Youtube เนี่ยมา หรือว่าไปหาข้อมูลต่างๆมาได้นะครับ
อา
เอออันนี้เจ๋งมากๆ งั้นเดี๋ยวเราอาจจะมาลองเล่นแบบเร็วๆนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับพี่แก๊ปก็คือตอนแรกเนี่ย ตอนนี้อาจจะต้องบอกว่าใช้ได้แต่เฉพาะภาษาอังกฤษก่อนนะครับภาษาอื่นๆเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังจะกำลังจะรองรับอีกประมาณ
อาครับ
สี่สิบ กว่าภาษาเนี่ย คือตอนนี้ใช้ได้ แต่ว่าพอเวลาใช้ไปอ่ะมันอาจจะยังไม่แบบไปเชื่อมพวก plug-in พวกนี้ หรือว่าพวก extension พวกนี้นะครับถ้าอยากจะให้เชื่อม
ครับผม
extension พวกนี้ต้องใช้ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาลองทีละอันแบบเร็วๆนะครับ ก็คือสมมุติว่าเป็น Google Flight นะครับ สมมุติเราเขาจะมีตัวอย่างอยู่ครับ ซึ่งผมเดี๋ยวผมลองกดจากตัวอย่างให้ดูนะ แล้วเราอาจจะดัดแปลงอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ย สมมุติว่าถ้าเป็นการจอง ตั๋วเครื่องบินนะครับ สมมติเราลองเลือกสักอันหนึ่ง plan to visit สมมตินะ
อือฮึ
พอเราเลือกไปเนี่ยสังเกตไหมครับ ด้านล่างก็จะมีแบบเอ้ย จะเราอยากจะไปอยากจะได้ flight ที่อยากจะไปเยี่ยมนะครับที่มาดริดนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลบาบาไปเขาชอบอะไรทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
จริงๆ พวกข้อมูลพวกนี้เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เป็นของเราเป็นอะไรก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ครับ
สมมติว่าผมเปลี่ยนจากมาดริดผมเปลี่ยนเป็นโตเกียวได้ไหมครับ
อือฮึ
เปลี่ยนเป็นเป็นอะไรดีอ่ะเป็นเป็นอ่าเป็น Bangkok แล้วกัน ง่ายๆเลยเป็น Bangkok นะครับ แล้วก็ที่เหลือผมเอาข้อมูลเดิมก่อนนะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวลอง run ดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อือฮึ
คือก่อนหน้านี้เราต้องบอกก่อนนะครับว่า Google Bard เนี่ยเขามีเขาใช้ Data แบบ Real Time แล้ว แต่ว่าคราวนี้มันจะเจ๋งกว่าเดิมตรงที่ว่าแน่
ครับ
Data จาก Real Time ไม่พอ แต่เป็นเรื่องเฉพาะเรื่องเลย อย่างเช่นว่าเอ้ยเราสามารถเชื่อมตอนนี้ในในตัวอย่างนี้เกินเชื่อมกับ Google Flight ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวนะฮะอันนี้มันบอกว่า query ไม่ไม่ success นะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ
ครับ
อาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตลอง regenerate อีกรอบหนึ่งนะ
อือฮึ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เอ่อผมขออนุญาต อ่าเนี่ยครับ คือเมื่อกี้มันอาจจะมีแบบดึงข้อมูลมาไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้บางอย่าง มันก็เลยขึ้นแบบว่าเอ้ยคุณจะ
อืม
run แบบธรรมดาหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ขออนุญาตนิดเดียว เดี๋ยวขอขอผมลองอีกทีนึงนะครับแป๊บนึงนะ
อือฮึ
ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวเราขอลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ Google Flight นะครับ
อือฮึ
อ่า คราวนี้ได้ครับ อ๋อ เมื่อกี้อาจจะเกิดเกิดจากการที่เขาดึงข้อมูลของของเราไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้สังเกตนะครับ ว่าตอนนี้เขาเขาพยายามจะดึงว่าเอ้ยเราอยู่ที่ไหน
ครับ
สมมุติตอนนี้เขาเขารู้ว่าเราอยู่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 อะไรนะประเทศไทยใช่ไหม Bangkok ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งถ้าเมื่อกี้ถ้าบินจาก Bangkok ไป Bangkok เนี่ยมันอาจจะไม่
อ๋อ
มันเลยอาจจะไม่ได้ไง เมื่อกี้ผมพยายามจะบินไปที่
อา
Bangkok ใช่ไหมมันก็เลยอาจจะแบบเป็นเหมือน Bangkok Bangkok มันก็เลยไม่ได้ แต่พอคราวนี้เป็น
อืม
Bangkok ไปที่มาดริดเอ้ยคราวนี้ได้แล้ว
ครับ
สามารถหาหาทริปที่จะไปได้แล้ว
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เฮ้ยเขาเขาแบบบอกนะครับว่าเอ้ยมีเมื่อกี้เขาบอกว่าเอ้ยอยากจะแบบให้มีเป็นไอเดียในการให้ gift อะครับให้ของขวัญอะไรเงี้ยจะไปเยี่ยมเนาะทีนี้ก็จะมีไอเดียมาให้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่พอครับพี่แก๊ปอันนี้เจ๋งมากลองดูนะครับ
ครับ
จะมีแบบสายการบินนะครับ แล้วก็มีแบบหยุดกี่
อือฮึ
stop ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วใช้เงินเท่าไหร่ด้วย เป็น round trip เนี่ยไปกลับเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยแล้วมีราคาเลือกให้เสร็จอะไรเงี้ยเออ
อือฮึ อืม ครับ
ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเออมันมันเจ๋งมากเลยเวลาที่เราอยากจะไปไหนแล้วเราต้องไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาข้อมูลพวกนี้อะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
อย่างนี้เป็นอันหนึ่งที่ที่ดีมากเลยนะครับ ขึ้นข้อมูลมาเสร็จนะครับ
ครับผม อืม ครับ ก็ก็คือ
ดูต่อนะ
ก็คือพูด พูดง่าย ๆ ว่ามันเหมือน Bard เนี่ย มัน มันมีการทำงานร่วมกับพวกโปรแกรมอื่น ๆ ในเครือของ Google ด้วยกัน
ใช่ ถูกต้องครับ เหมือนเป็นเหมือน ecosystem ของ Google Service ต่างๆ
อืม
เขาสามารถไปเชื่อมได้ อันนี้เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจครับ
ครับ
เดี๋ยวเราลองอันอื่นแบบเร็วๆเนาะ
ครับ นะครับ
มีอะไรอีกนะครับที่ที่น่าสนใจครับก็
อือ
อีกก่อนสักครู่นะครับ
เดี๋ยวนี้ Google มันก็มีพวกโปร โปรแกรมในเครือ ในเครือของ Google ในมือมีเป็น มีเป็นหลักร้อยอยู่นะ เยอะมากเลย
เยอะเยอะมากเลยครับเนี่ยครับ
ลองดู
หรือแม้กระทั่งเนี่ยเราลองมาดูครับเป็นเป็นอะไรดีครับเป็นอ่ะ hotel ครับก็คือเราได้ได้ตั๋วแล้วเราก็อยากจะไปดูว่าเอ้ยเราอยากจะไปแบบ
อืม
อ่ะไปเที่ยวที่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยสมมตินะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้ตัวอย่างของเขาเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
สมมติอยากจะหา hotel อ่า เนี่ยครับสักที่หนึ่งนะครับ
อือฮึ
ให้มัน suggest เลยเออว่ามีตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ผมว่าอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสมมติว่าเราอยากจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยครับมันก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเลยนะครับเนี่ย
ครับ
อ่าไม่พอมี Google Map มาให้ด้วยนะครับเนี่ย
อือฮึ
นะครับเนี่ยสมมติว่าเราเอ้ยอยากอยากจะนอนสี่ดาวนะครับต่อคืนประมาณ สี่พัน บาทเนี่ยนะครับหรือสามพัน
ครับ
บาท สองพัน บาท หกพัน บาท ห้าพัน บาทเราก็เลือกได้ถูกไหมครับ
ครับ
เลือกได้ไม่พอมีเนื่องจากมันเป็น service ของทาง Google เนาะงั้นก็เป็นเรื่องที่สบายมากเลยที่เราจะเอาอะไรครับพวกข้อมูลพวก Google Map มาโชว์นะครับ
อืม
เราก็ดูได้ได้หมดนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยมีรูปให้ด้วยนะครับ
ครับ
เนี่ยของแต่ละที่มีรูปเบื้องต้นว่าข้างหน้าเป็นยังไงราคาต่อคืนเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อือ อือฮึ
นี่ครับ ก็ผมว่าค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะครับมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ
อือฮึ
อ่ะมีอะไรอีกนะเดี๋ยวเราลองดูนี้นี้
อามันจะมี มันจะมีทำงานกับ Google Workspace อะไรเงี้ย ทีเนี้ย ผ มัน มัน ด มันทำงานอะไรได้บ้างอะครับ?
อ่าเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับตัว Google Workspace ใช่ไหมก็คือว่าเราอยากจะให้ส่งอีเมลหรืออยากจะแบบไปให้ใส่ใน
ครับ
Google Doc อย่างเงี้ยครับทำได้เลยสมมุติว่าเอาอะไรดีสมมติผม
อืม
เอาสักอันหนึ่งนะเอ่อเป็น sum up a doc ก็ได้สมมุตินะ sum up a doc หมายถึงว่าเอ้ยให้ลองไปไปแบบหา
ครับ
resume นะครับใน June สองพันยี่สิบสามเนี่ยในในไดของเราแต่ผมไม่แน่ใจว่าในไดเรามีเปล่านะครับ
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเอออันนี้เราเราเดี๋ยวเราลองขอลองกดไปดูก่อนนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
อ๋อ มัน มันทำงานเชื่อมกับบัญชี บัญชีของ Google ของเรา
ใช่ถูกต้องครับแล้วก็เท่าที่ผมเคยลองนะบางทีเราสามารถบอกว่าเอ้ยให้ให้หาข้อมูลมาแล้วให้เรา
อย่างงั้น ครับ อืม
draft อีเมลให้หน่อยเขาก็ draft อีเมลให้ได้
อา อือฮึ
นะครับ อะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยสังเกตไหมเขาจะไปหา resume
อือฮึ
title ใน June สองพันยี่สิบสามนะครับ ไม่แน่ใจมันจะเจอของผมหรือเปล่านะผมไม่ได้ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่สังเกตไหมครับเขาก็จะวิ่งไปหาจริงเนาะเนี่ยแต่ว่าได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็อาจจะลองต้องลองดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม อือฮึ อืม
นะครับ แต่ตอนนี้ต้องต้องบอกก่อนนะครับพี่แก๊ปว่าตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้ได้แก่ภาษาอังกฤษก่อนนะครับ
ครับ
โอเคหรือเรามาดูอันอื่นนะครับก็ไอ้ Google Map คืออันเมื่อกี้แหละเรารู้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
อีกอันนึงคือเราลองแบบ ดู Youtube ไหมครับ Youtube นี่ก็คือคนน่าจะสนใจเยอะสมมติหาหาวิดีโอนะครับหาวิดีโอที่เกี่ยวกับ
อาลองดู
get grape juice นะครับ
อืม
ไอ้องุ่นนะครับองุ่นนะครับออกมาอะไรเงี้ยเราลองดูเนาะ ก็เหมือนกับเราแทนที่เราจะไป search ในใน Youtube อย่างเดียวแล้วมันอาจจะได้ข้อมูลมาเยอะแล้วไม่มีการอธิบายอะไรเงี้ยไอตัวเครื่องมือใน Google Bard เนี่ยก็อาจจะเป็นเครื่องมือที่ดีอันหนึ่งที่แบบเอ้ยไปหาข้อมูลแล้วมันมีรูปออกมาแล้วมันอาจจะคุยต่อได้ครับคือ Google Bard เนี่ยมันคุยต่อได้แต่ถ้าเราไปหาในเขาเรียกว่าใน Youtube ธรรมดาตรงๆเนี่ยเออมันอาจจะได้ก็ได้ข้อมูลแหละแต่ว่าอาจจะต้องกดไปหาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้เป็นพวก
อืม
extension ละกันอันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปลองเล่นดูนะครับ
อืม ครับผม
ทีนี้มันมีอะไรอีกนะครับที่ตัวที่เขาอัปเดตขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวผมลองมีอันนึงครับที่น่าสนใจมากๆครับผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยที่แบบเฮ้ยออกมาแล้วแบบอะไรนะครับเอ่อทาง
อืม อือฮึ
OpenAI เห็นแล้วก็น่าจะแบบอุ้ยหนาวๆร้อนๆอะไรเงี้ยมันคือตัวนี้ครับก็คือสมมุตินะครับเดี๋ยวผมลองลองหาข้อมูลสักอันหนึ่งนะครับสมมติเอาง่ายๆก่อนนะอ่า who is ธันนพอารีพักษ์สมมุตินะ
อือฮึ
หาข้อมูลก่อนนะหาข้อมูลมาอันหนึ่งปัญหาของพวกแบบจำลองพวกนี้ครับมันมีอันหนึ่งครับพี่ครับก็คือว่า
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันมีแหล่งข้อมูลที่มาหรือข้อมูลที่เขาเจนออกมาเนี่ยมันมีความถูกต้องมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ อือฮึ
คือถ้าจะถ้าจะเทียบก็คืออ่ะถ้าเราเทียบกับ Google อ่าตัว New Bing ครับโอเค New Bing อันนั้นก็คือเหมาะสำหรับการที่มี
อาครับ
reference ใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยตัวของ
ครับ
Google Bard เนี่ยเขาเพิ่มอันนี้มาครับปุ่มนี้ครับเห็นไหมครับเขาเรียกว่า
อา
double check response ครับเดี๋ยวเราลองกดดูนะคืออะไรนะครับ
อา
double check response ก็คือว่าเขาจะสามารถทำการไปหาข้อมูลมาครับเหมือนไปหาพยายามไปหา reference แล้วก็มาดูว่าที่เขาเจนออกมาเนี่ยมีตรงไหนที่มันแบบว่ามี reference หรือว่า
อืม
บางที่ที่ไม่มี reference นะครับซึ่งเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าตรงนี้นะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นตัวสีเขียวเนี่ยก็คือเหมือนคอนเทนต์เนี่ยหาหาเหมือนหาเจอว่ามีที่อื่นเหมือนนะครับแต่ถ้าคอนเทนต์ที่เป็นสีส้มเนี่ยดูแล้วมันน่าจะไม่ไม่ไม่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยเหมือน
อืม
แล้วก็อาจจะ
ครับ
หาแหล่งที่มันเป็นอ้างอิงไม่ได้
ครับ
นะครับงั้นให้ระมัดระวังในการใช้อะไรเงี้ยซึ่งในสังเกตเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันจะมีที่โซนเขียวเนี่ยพอเราจิ้มไปเนี่ยมันจะบอกด้วยว่ามาจากเว็บไหนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ครับ
อ่าเนี่ยจิ้มก็จะคล้ายๆ New Bing นะอันนี้ใช่ไหมครับคล้ายๆ New Bing แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นไฮไลท์ของเขาคือมันมีบางที่ที่เขาบอกเอ้ยตรงเนี้ยมันหาแบบมันหาแหล่งข้อมูลไม่ได้นะที่แบบแบบมาซึ่งอาจจะต้องให้ให้ระมัดระวัง
ครับ
ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยครับเพราะว่ามันเหมือนกับเราสามารถ double check data ที่มัน gen ออกมาได้ ซึ่งก่อนเนี้ยตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนที่ก่อนหน้านี้ตัวแบบจำลองอื่นๆเนอะมันเป็นปัญหากันอยู่อย่างเช่นว่าเฮ้ยเราใช้แล้วมันเกิดที่เขาเรียกว่า
อือฮึ
hallucination ใช่ไหมคือ
อืม
ความหลอนของแบบจำลองเนี่ยแล้วเรามันเราตรวจสอบไม่ได้ว่าตรงนี้มันหลอนหรือไม่หลอนนะครับงั้นเบื้องต้นที่เขาทำมาตอนนี้ก็คือว่าเขาทำมาก็คือเอาแบบง่ายๆเลยก็คือจะตรวจจะรู้ว่ามันหลอนไม่หลอนก็คือก็แค่ลองไปเทียบกับว่ามันมีเว็บไหนที่เว็บไหนที่มันเหมือนกับข้อมูลนี้ไหม
ครับ
ถ้ามันเหมือนก็แปลว่าอันนี้น่าจะไม่หลอนอย่างน้อยก็มีเว็บที่มายืนยันนะครับ
ครับ ครับ
แต่ถ้าตรงไหนไม่มีเลยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วรู้สึกว่าข้อมูลเนื้อหามันถูกแบบถูกดัดแปลงไม่ค่อยเหมือนนะครับ อะไรเงี้ย งั้นเขาก็จะแจ้งออกมาเป็นตัวสีส้มๆอย่างนี้
ครับ
ซึ่งงั้นถ้าคนทำเหมือนข้อมูลทางการตลาดอันเนี้ยผมว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับ
อืม
แบบหาข้อมูลใช่ไหมครับที่เขาสรุปมาเนี่ย
ครับ
แล้วส่วนใหญ่เราจะแบบเอ้ยเราต้องไป double check ซึ่งจะต้องเสียเวลามหาศาล แต่เครื่องมือพวกนี้มัน
อืม
double check ให้อัตโนมัติอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็เป็นเป็นอะไรที่แบบแบบอันนี้คือเจ๋งมากครับอันครับ
อา อืม ใช่ครับ จริง ๆ ทาง Google ควรทำแบบ แบบนี้ตั้งนานแล้วแหละนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคือถ้า ถ้าเรามองในแง่ว่า ในว่าฐานข้อมูลที่อยู่ ที่มีอยู่ในโลกออนไลน์เนี่ย จริง ๆ Google มันมีมากกว่า Microsoft ตั้งเยอะ
ใช่ใช่เลยครับอ่ะทีนี้อันต่อมานะครับก็จริงๆแล้วหลักๆกับผมว่ามันก็มีสองส่วนนี่แหละที่ที่เป็นตัวเด่นนะที่มันที่เขาอัปเดตมาในเวอร์ชันสิบเก้านะครับแต่ก็จะมีแบบเป็นเล็กๆน้อยๆแหละที่เขาเพิ่มมานะครับก็อย่างเช่นอันหนึ่งก็คือการแชร์ครับ
นะครับ ครับ อือฮึ ครับ
อันการแชร์เนี่ยเราสามารถจะเหมือนสร้างเป็นเหมือน Public Link ครับ
ครับ
Public Link ก็เหมือนกับการแชร์ conversation ของเราอะครับที่เราคุยกันเนี่ยเหมือนแชร์แชทของเราให้คนอื่นดูได้นะครับเนี่ยเราสามารถกด
อืม
create public link นะครับได้พอเรา create เสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาลิงก์เนี่ยไปส่งให้เพื่อนเราเพื่อนเราก็จะดูพวก conversation ของเราต่อได้
อืม
เนี่ยว่าเอ้ย conversation ที่ที่ทำไปนะคือยังไงแล้วสามารถ continue this this chat ได้นะก็คือเขาไปคุยต่ออ่าแต่มันแยกกันนะก็มันก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปคุยต่อของเขาจากจากจากเหมือนตั้งต้นที่เราทำไว้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
เสร็จแล้วนอกนั้นผมผมผมดูแล้วก็ยังยังเหมือนเดิมก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ที่ที่แตกต่างไปมากก็จะมีอยู่ประมาณสามเรื่องนี่แหละนะครับที่แล้วสองเรื่องหลักๆที่แตกต่างมากๆก็คือเรื่องของการหนึ่งก็คือเรื่องตัว
อืม
extension ที่เพิ่มมาใช่ไหมครับสองก็คือตัวนี้แหละที่เป็น double check response นะครับ
ครับ
ซึ่งไอตัว double check response เนี่ยน่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะตรวจสอบข้อมูลนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นหมัดเด็ดสำคัญเลยแหละที่ที่เป็นปัญหาเนอะของ
อืม
chatgpt ด้วยแล้วก็เป็นแบบจำลองตัวอื่นด้วยนะครับ
อืม นะครับ ถ้า ถ้าเราจะบอกงี้ได้ไหมครับว่า อย่างกู อย่างที่เป็น อ่า Bard extension เนี่ย มันก็ มันก็จะเหมือนกับที่เป็น Plug-in ของ ChatGPT
ใช่ใช่ก็บอกอย่างนั้นได้เลยครับแต่แต่ว่าจะมีนิดนึงครับคือว่าถ้ามันเป็น plug-in ของ ChatGPT เนี่ยเหมือนเขา open เลยเนาะเหมือนกับว่าให้ใครก็ได้ครับให้ใครก็ได้ที่แบบ
อืม ครับ
dev พวก plug-in เหล่านี้ก็มาเชื่อมกับเขาได้หมดถูกไหมครับแต่ตอนนี้เราดูเหมือนกับทางของ
อืม
Google เนี่ยครับเขาเป็น service ของเขาซะส่วนใหญ่เนาะผมคิดว่าเป็น service ของเขาซะส่วนใหญ่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจว่า
อืม ใช่
Google Flight เนี่ยก็เป็นเป็น
ทั้งทั้งหมดนั่นแหละ ทั้ง ทั้งหมดครับ <chuckles>
ก็เป็นของเขาทั้งหมดเลยนะเป็นเป็นเขาเรียกว่า
ใช่ครับทั้งหมดแล้วครับ
ไม่ยังไม่ได้มีไม่ได้มีเจ้าอื่นก็ต้องเป็นอยู่ในเครือเขาอะไรเงี้ยแต่แต่ผมคิดว่าในอนาคตมันก็คงจะเป็นไปได้ที่จะมี
อืม
extension อื่นๆเข้ามาถูกไหมครับเพราะว่าอย่างตัว Google Chrome เนี่ยเราก็ก็มีคน dev extension ของ Chrome ใช่ไหมเข้ามาได้
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเวลาที่ตัวนี้มันมันคงที่แล้วมันนิ่งแล้วผมว่าเขาก็น่าจะเปิดให้ developer คนอื่นเข้ามา dev ตัว extension ต่อเข้ากับตัว Bard ได้นะครับ
อืม ใช่ จริง ๆ ต้อง บ ต้องบอกว่า ถ้าเราพูดถึง Ecosystem ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ย ของ Google นี่เป็นระดับ Mass นะ มันมีเยอะกว่า Microsoft ม
อืม
มากมาย
อืม
อยู่แล้วอะ ไม Microsoft จะ
ใช่
จะมีแค่ชุด Office นั่นแหละ เอาจริง ๆ ที่ ที่แบบคนใช้เยอะ แต่ถ้าเป็นพูดถึงตัวโปรแกรมต่าง ๆ อะไรพวกเนี้ย Google มีเยอะกว่ามาก เพราะฉะนั้นคือก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเริ่มต้นจากสิ่งที่เขามีอยู่ก่อนแล้ว แล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะเปิดให้กับ ให้กับทางผู้พัฒนาอื่นเนี่ยเข้ามาเสริมตรงนี้ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
อืม อืม
ซึ่งซึ่งการแค่ต่อแบบนี้มันน่าสนใจมากครับ เพราะว่ามันเท่ากับทำให้ตัวแชทบอทเนี่ยมันขยายศักยภาพออกไปเชื่อมกับอย่างอื่นได้เยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ย แล้วจริงๆ ถ้าเราลงลึกในแต่ละตัวนะ มันก็มีประโยชน์เท่านั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว
ครับ
Google Workspace เนี้ยแค่ช่วยร่างอีเมลต่อจากที่เขียนมา มันก็ประหยัดเวลามหาศาลแล้วครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราต้องแบบอะไร
อืม
อ่าร่าง gen ออกมาร่าง แล้วก็ต้อง Copy มาแปะอีก หรือแม้กระทั่งเอาไปใส่ใน Doc อีก มันก็มือเหมือนมันมีหลายขั้นตอนเนาะ
ครับ
แต่อันนี้มันเหมือนมันส่งผ่านเป็นทอดๆได้เลยโดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วมันมีการแบบเออเราเอาข้อมูลจากอย่างอื่นมาผสมปนเปกันได้อีกใช่ไหมครับ
อา
ก็คือ
อืม
เมื่อกี้อาจจะแบบเอ้ยขอจองตั๋วเครื่องบิน เสร็จแล้วอยากจะส่งอีเมลเลยอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับเพราะมันเปิด extension ได้หลายตัวแบบเนี้ยนะครับ
ครับ อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ
อา นะครับ คราวนี้มันจะมีประเด็นหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรื่องของ Privacy ล่ะ
ครับจากจากข้อมูลที่ทราบมานะครับ ก็คือตอนนี้ก็คือเขาแจ้งว่าเขาจะไม่เอาข้อมูลของเรานะครับ ไป train แบบจำลองนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่ทราบมานะครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
โดยทั่วโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเอ่อเขาก็ต้องโดยทั่วไปก็ต้องแจ้งแบบนั้นนะเนาะแต่ว่าในในระบบจริงๆแล้วเขาจะเอาไป
ครับ
train หรือไม่ train ก็เราไม่อาจไม่อาจทราบได้เนาะแต่แต่เราก็มั่นใจเขาแหละว่าเขาไม่น่าเอาเอาไป train นะครับ
อืม นะครับ ไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันก็เป็นเซิร์ฟเวอร์เขาอะ พรอดักต์ เขาอะนะครับ
ใช่ใช่ครับครับ
อืม นะครับ อา อา เดี๋ยวผม ช่วงนี้เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง ก็คือสัปดาห์ที่ ประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปงาน Token สองศูนย์สี่เก้า ที่สิงคโปร์นะ แล้วก็ผมไปบูทของ
อืม
Worldcoin ด้วย ไป ไปเยี่ยมมา
อืม
นะครับแล้วก็ผม
อ๋อ
ผมก็ไปเห็นไอ้เจ้า ไอ้เจ้า Orbit ด้วยนะครับไอ้ที่ที่
อืม แล้วได้ได้ได้ไปสแกนไหมครับ
ที่เป็นแบบไอ้ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป
อ๋อครับ
ผมเห็นคนในงานอะไปสแกนกันด้วยนะ ไม่รู้สแกนจริง สแกน สแกนปลอมนะครับ
โอ้แล้ว
ก็คือผมว่า ผมว่าไอ้เจ้า ไอ้เจ้าพรอเจกต์ Worldcoin เนี่ย ผมว่าคนส่วน คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อนะ ไม่ ไม่เชื่อว่า
อืม
มันจะเอาข้อมูลเราไป ไป ไปทำอะไร นะ ผมก็เลยไป
อืม
ไปด้อม ๆ มอง ๆ นะ ไม่ ไม่ได้แบบไป ไปใช้บริการเขาอะนะครับ
อืม
อืม
แล้วไม่รู้ว่าไปสแกนแล้วเขาจะเขาจะให้เหรียญมาจริงหรือเปล่าครับหรือก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ ก็คงคงได้จริง คงได้จริงแหละนะแต่แต่ผมก็ยังไม่เชื่อมั่นอยู่ดีนะครับว่า
อืมอืม
แล้วสุดท้ายแล้วมัน ข้อมูลสแกนม่านตาเราเนี่ย มันจะเอาไปทำอะไรต่อไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อืม
จริงๆก็พูดถึงเรื่องเรื่องมันก็อันตรายเหมือนกันนะเนาะถ้าถ้า
นะครับ อันนี้
ถ้าเขาเอาม่านตาเราไปนะแล้วอยู่ดีๆเขาเรียกว่าอะไรครับวันดีคืนดีเราเราไปทำอะไรที่เกี่ยวกับที่เราต้องใช้ม่านตาเนอะแปลว่าเขาต้องต้องเขาก็ได้ข้อมูลม่านตาเราไปเลยถูกไหมครับ
นั่นดิครับ
แม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาจะเอาไว้ทำไม่เอาไว้ทำอะไรจะเอาไว้จะไว้อะไรนะตรวจสอบว่าเราไม่เป็นบอทอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อา ครับ
แต่จริงๆมันเอาไปทำอย่างอื่นได้เนาะสมมติว่าเราใช้ม่านตาแล้วไปเข้า
ใช่
security เข้าประตูบ้านเข้าอะไรเงี้ยเฮ้ยเขามีม่านตาเราอยู่เขาก็เข้าบ้านเราได้นะถูกไหมครับ
อืม นั่นน่ะ
เออ
ใช่ครับ ผม ผมว่าประเด็น ผมว่าประเด็น ประเด็นเรื่องของ privacy ของ เอไอ เนี่ยเป็นประเด็นที่ต้องถกกันอีกยาวนานเลย ตอนนี้มันก็แบบมีกฎหมายของต่าง ๆ ไม่ว่าจะเป็น อ่า จีนเนี่ยเข้ม เข้มข้นมากนะครับ
อืม
แต่จริง ๆ รัฐบาลก็เข้าถึงหมดนะ แล้วก็ อ่า ที่อเมริกาก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้อย่างมากเลย อ่า ยุโรป ยุโรปนี่ซีเรียสสุดเลยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็น
อืม
เป็นประเด็นใน ใน เฟส ถัดไปแหละว่า เอไอจะรักษาความเป็น privacy ได้ ได้มากน้อยแค่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับใช่
อืม ครับ ใช่ อ่า ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ากลับ กลับมาเรื่องของ ของทาง Bard เอ ไอ เนี่ย เรียกได้ว่าตอน เรียกได้ว่าผมมองในแง่ของการพัฒนานะ ผมรู้สึกว่าทำไมเหมือนในตัวของ chatgpt เนี่ย มัน มันเริ่มเงียบ ๆ เริ่มแบบ เริ่ม คือเรียก เรียกได้ว่า การพัฒนาเวอร์ชันใหม่มันเริ่ม เริ่มจะ จะ จะน้อยลงนะครับ
อืม
อืม กลับกลายเป็น Bard ของ Google เนี่ยมันเริ่มแบบมีอะไรใหม่ ๆ แบบมา มาต่อเนื่องอะนะครับ
อืม
อืม
ผมผมคิดว่าตอนนี้มันก็เป็นช่วงคงต้องแข่งขันกันนะครับก็คือมันก็คงชิงชิงชิงจังหวะครับตอนจังหวะคนไหนเงียบๆเราก็รีบออกเดี๋ยวเผลอๆผมว่ารอไปแป๊บเดียวเดี๋ยวทางอะไรนะ
อืม ครับ
OpenAI ก็ต้องออกอะไรเงี้ย
ครับ
เพราะจริงๆแล้ว OpenAI เราก็รอตัวอะไรครับตัว Enterprise ใช่ไหมครับ
อืม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Enterprise ออกมาแล้วมันจะแตกต่างจากตัวไม่ Enterprise มากน้อยขนาดไหนแม้ว่ามันจะมี
อืม
Azure อยู่แล้วสมมุติอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ก็ก็อาจจะลองดูก่อนว่าเอ้ยพอมันออกมาแล้วมัน Enterprise มันน่าใช้ขนาดไหนหรือมันใช้ดีขนาดไหนนี่นี่ของ OpenAI ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ทาง Google เขาก็เพิ่งออกตัวนี้มาแต่แต่จริงๆแล้วพอมันออกมาแบบเนี้ยก็มองได้เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวแค่ Google เนี่ยเขาเขาเปิด service มันมากกว่านี้นะมันก็จะยิ่งยิ่งเก่งมากกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
เออแล้วในระยะยาวเราก็เลยยังเราก็เลยยังไม่รู้เลยนะว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมันก็จะมันคงจะเก่งไปกว่านี้เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันจะไปสุดที่ไหนเนี่ยก็ยังมองไม่ออกอะไรเงี้ยนะครับอืม
อืม
แต่เป็นอะไรที่ผู้ใช้อย่างเราเราก็เราก็ยิ้มอะแบบว่าเออเราจะได้ใช้ของของดีที่มันฟรีนะครับแล้วมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปนะผมว่านะครับ
นะครับ อืม ครับ ครับ อืม นะครับ ผมว่าอีกหน่อยไม่ฟรีแน่นอน เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะไปรวมอยู่ในพวกที่เป็น
อ่า
ที่เป็นแพ็กเกจของ Google นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Workspace อะไรพวกเนี้ยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมว่ามันเอาไปรวมแน่นะครับ
ใช่
นะครับ
ที่
พอถึง ถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องมีการเก็บรายได้นะ แต่ตอนนี้คือ
ใช่
ล่อ อ่า ให้ผู้ใช้งานติดก่อนนะ
ใช่เท่าเท่าที่ผมทราบข้อมูลนะแต่ว่าเออผมยังไม่ได้ตามเท่าไหร่คือจริงๆแล้วตัวของ Google Bard เนี่ยเขามีอีกเวอร์มีตัวแบบจำลองของเขาอะครับ
อืม
น่าจะเป็น
อืม
PaLM สองหรือเปล่าครับ PaLM สองหรือหรือหรือเวอร์ชันอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจข้อมูลนะแต่ว่าเขาอาจจะเก็บเงินครับมันเหมือนคล้ายๆเหมือนเปรียบเทียบกันก็เหมือน
อืม
จี พี ที สี่ ครับ
อือฮึ
อ่าซึ่งถ้าคุณอยากใช้ตัวตัว Bard ที่เก่งขึ้นอ่าเหมือนคุณต้องจ่ายเงินนะซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะมาเร็วๆนี้แหละนะครับ
ครับ อา ครับ
อืมครับ
อืม นะครับ ก็ติดตามดูนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะสังเกตเห็นเออต้องต้องติดตามใช่ซึ่งน่าสนใจมากนะเพราะว่าถ้าออกมาแล้วมันเก่งโอ้โหเก่งแบบเท่า
ครับ
จี พี ที สี่ เลยนะสมมุตินะ
อืม
โอ้โหอันนี้มันก็แบบมามาเหมือนมีเหมือนมีคู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อแล้วอะครับ
อา
เอออะไรเงี้ย
ใช่
ก็น่าน่าสนใจว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม ใช่ครับ ลองดูครับ การแข่งขันระหว่าง Microsoft กับทาง Alphabet Google เนี่ยนะครับ เรื่องของ เอไอ เนี่ย ก็น่าจะอีกยาวนานนะครับ แต่ทิ้งท้ายไว้ประเด็นหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวอาจจะหาเวลาพูดคุยกันนะครับ จริง ๆ เขา จริง ๆ นักวิเคราะห์ Tech ในต่างประเทศนะ เขาไม่ได้มอง Microsoft กับ Google นะครับ เขาเพ่งเล็งไปที่ Tesla นะครับ จะเป็นบริษัทเอไอที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
นะครับแต่ผม
อืม
ผมอ่านบทความแค่แวบ ๆ นะครับ เดี๋ยวต้องหาเวลามา หาเวลามานั่งนั่งวิเคราะห์จุดนี้กันนะครับผม
อืม อืม
อืม
อืมอันนี้น่าสนใจมากครับเพราะว่าก็ต้องยอมรับนะว่าถ้า เขาก็มีองค์ความรู้เนาะด้านเอไอ
อืม
ใช่ไหมครับทางทางเทสลาครับ
ใช่
แม้ว่าเขาจะทำรถใช่ไหมครับแต่เขาก็คงซุ่มซุ่มที่จะทำตัว
ครับ
เอ ไอ ที่มันเป็นอะไรคล้ายๆแบบนี้ผมคิดว่าก็ก็น่าจะทำได้นะครับเอออันนี้เราน่าจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งครับน่าสนใจ
ครับ นะครับผม ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ธนพมากนะครับ ที่มาพูดคุยอัปเดตกันนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยว ก็รบกวนนะครับ ช่วยกันกด Subscribe นะครับ ที่ช่อง Youtube ของ Editor Gap ด้วยนะครับ แล้วก็ไปกดติดตามเพจของอาจารย์ธนพด้วยนะครับ
ครับที่ เอ ไอ Insight by ธนพนะครับ
นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใน ต่อไปในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ อาทิตย์นี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ